ส่วน LM เล็กครับแจ้งด้วยหมอเสงเขาอยากทราบหมอเสงก็มี 30,000 คู่ 15 นะ บนเวทีนี้ ถ้านับเป็นคู่นะครับไม่เกี่ยวกับคู่อื่นๆก็เราจะเริ่มนับ คู่นี้เป็น8เนาะ คู่ต่อไปจากเอกยอดเซียนจะเป็น9เนาะ
เอาละครับมาดูคู่นี้ครับท่านผู้กองทิติพลครับขึ้นทำหน้าที่ครับ มุมแดงนี่ซ้อมอยู่ที่ค่ายสันติอุบลนะครับ วันนี้ก็มีคุณพ่อของเพชรนิคมนะครับหรือเสียอ้น
เสียอ้นเสียมงคลซาวอุบลนี่เสียมงคลซาวนี่โปรโมเตอร์ท่านหนึ่งนะวันที่16นี่สี่แยกคนกุดลาด รวมกับเสียกาดำ
แล้วก็มาดูครับอาจารย์เพียรจันทเนตรครับนี่
ครับ
หัวหน้าคณะ ศิษย์ครูเพียรจากรัตนวารีนะครับ หัวตะพานอำนาจเจริญครับ
ต่อไปก็เกมยกที่1นะครับของคู่มวยหญิงนะครับ
5 ยกนะจ๊ะไปกับ 7,000 แดงนี่ก็อำเภอเมืองบนราชธานีน้ำเงินก็ฝั่งวัดตะพานเรืออำนาจเจริญนะคะผู้มาเยือน
เอาละครับมาดูครับเพชรไร่น้อยถือว่าเป็นดาวรุ่งเมืองอุบลเลยนะครับประเภทมวยหญิงนี่ ซ้อมอยู่กับ เพชรนิคม ซ้อมอยู่กับทีมงานสันติอุบลครับ บ้านกุดลาด ส่วนน้ำเงินนี่ซ้อมอยู่ศิษย์ครูเพียรครับรัตนวารี หัวตะพานนะครับ ผู้กองทิติพลก็สับเร่งไปเรื่อยครับตอนนี้
ผู้นำทีมงานชุดเพชรน้ำไผ่ครับ
ชื่อชกมวยแต่ก่อนก็น้ำไผ่สอทศพลครับ
ร้อยตำรวจเอกทิติพลกัญญาสายครับ
นี่ทีมงานของคุณมะละกอครับ ตอนนี้มะละกอก็ไปอยู่ช.5 พยัคฆ์
พรุ่งนี้ก็กลับแล้วมะละกอครับ
กับปั้นทองก็ชนะด้วยครับ ทีมงานของ เสียชายแล้วครับ
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะเสียสันนิยมคาแคร์ ขอบคุณทีมงานท่านกำนันพงษ์พัฒน์พันกว้างนะคะ
เออ
เครื่องดื่ม มาให้กับผู้บรรยาย
ครับ
เหลือกรรมการเด้อ
ไม่ว่าจะได้จะเสียครับเสียสันแกบริการเยี่ยมมากเลยครับ
เสียสัน
ก็ถือว่าเป็นเจ้าของพื้นที่ครับเสียสัน เอาแข้งซ้ายครับหมดยกที่หนึ่งครับ
คู่ต่อไปก็เป็นจักรกฤษสพรชัยกับยอดเซียนจากที่อุบลนะครับ
ยอดเซียนมีไหมครับทีมงานยอดเซียนนะครับจักริดนี่วางแล้ว 4,200 นะฮะให้ยอดเซียนเก็บมา
จากนั้นมินิแสนแสบครับเก่งภูไทยกับจี้น้อยสิทธิ์ม้าเหล็กนะครับ เตรียมพร้อมนะครับเป็นคู่10คู่11ก็ภูตะวันนะครับเพชรภูตะวันลูกแม่น้ำสองสีครับป๋าแหวงครับ
5 ยก5 ยกครับ
เพชรภูตะวันพบอาจารย์ปรีชาด้วยเพชรภูตะวัน
เจอกับซุปเปอร์บิ๊กลูกแม่ปราณีครับ คู่12มอบให้ก้องสยามกับเพชรโขงเจียม
อาจารย์เหลืองเกี่ยวกับเขาไหมนี่
เพชรภูตะวันเพชรภูตะวันกับเพชรโขงเจียมเตรียมพร้อมด้วยกันนะครับเพราะว่าชกต่อกันครับ
โอ้น้องลิลลี่ครับยิ่งดึกยิ่งมองดูสวยครับพี่อุทิศ
คนสวยอยู่ตรงไหนก็สวย
นี่คนสวยอุบลครับไม่ใช่คนสวยโพธารามครับ
มาถิ่นอุบลเจอแต่คนงามๆ
เหมือนกับสายันสัญญาร้องครับ
สมแล้วสมนามสาวงามแห่งเมืองดอกบัว อาจารย์ชลธีทานทองแต่ง
หมด คู่มวยหญิง5 ยกนะคะ5 ยกนะแฟนมวยเซียนมวยค่ะ
คนแต่งก็อยู่สวรรค์แล้วคนร้องก็อยู่สวรรค์แล้ว
ส่วนคนฟังนี่อยู่สบาย
มาดูมาชมตามกันต่อ บนเวทีกับยก2นะคะ เพชรไร่น้อยแดงพลังทิพย์น้ำเงิน
ว่ากันต่อครับ โบรักสีดำครับ 7,000 นะครับคู่นี้ แดงเพชรไร่น้อยสอนามสิงห์จากอำเภอเมืองอุบลนะครับส่วนน้ำเงินในพลังทิพย์ สิทธิ์ครูเพียรจากหัวตะพานอำนาจเจริญ น้ำเงินนี่มีรอยสักที่ไหล่ขวาครับ ไม่ทราบว่าเป็นรูปอะไรพี่อุทิศ
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนดูก่อน
ต้องให้ผอ.ดูครับพิจารณาก่อน
น่าจะเป็นรูปราหูอมจันทร์
<laughs> นักมวยก็โยกถูกจังหวะพินครับ นี่ดูสเต็ปดูขาหน้าพี่อุทิศดูขาหน้าครับ
มีแฟนมวยหลายคนนะเขาบอกว่า ถ้ามโหรีลักษณะอย่างนี้นี่ นักมวยขึ้นไปเต้นเขาว่างั้น <laughs>
สงสัยนักมวย นึกว่ารถแห่ครับ
เต้นไปเต้นมาลืมชกกันนะดิ มัวแต่เต้นเพลิน นี่เตือนแล้วเตือนแล้ว
นี่โดนไปหนึ่งเหลืองเลยครับ
ผู้กองทิติพลกัญญาสายเตือนแล้ว
ข้อหามาเต้นบนเวทีครับ
ออกอาวุธจ้าคนสวยออกอาวุธจ้า เพชรไรน้อยพลังทิพย์ โอ้นึกถึงสมัยก่อน
ห
มวยหญิงนี่พลังทิพย์นี่
น้าตาน้ำเงินนี่ดูเอาการครับพี่อุทิศนี่ยัดซ้ายไปทิ้งเอาซ้ายคืนครับซ้ายเอา เกาะได้แล้วครับ เขา มันต้องอย่างนี้ครับอย่าเอาแต่เต้นครับหมดยกที่สองครับแม่
โอ้
มามันช่วงปลายยกครับ
เอาจะมาเต้นเหมือนยกที่แล้วไม่ได้นะครับ ไม่ใช่รถแห่นะครับเนี่ย
ขามมาว่างพี่หำขามมาว่างพี่
กล้องธรณีตัวนั้น
มันสิได้นับใส่กันมันสิได้นับใส่กัน คู่นี้เป็นเพชรไร่น้อยกับพลังทิพย์มวยหญิง คู่ต่อไป
จักริดยอดเซียนครับ
ครับยอดเสียนมาอย่าง 4,200
มินิแสนแสบจี้น้อย
เป็นคู่10
เพชรภูตะวันซุปเปอร์บิ๊ก
11
ก้องสยามเพชรของเจียม
12
12 12 ก็ก้อง13ก็
13
เพชรน้ำมูลกับเตี้ย
13 14
เพชรนิคมเพชรน้ำโชค
เพชรนิคมเพชรนำโชคคู่14
ครับ15เขียนเอาครับหมอเสงกับ LM เล็ก
ครับ
16เขียนเอาครับอันเล็กกับ TN Gas นะครับ
เอารับทราบตามนี้สำหรับคู่มวยเตรียมแล้วก็แจ้งยอดตามนั้น
โอ้ เสียงตกเก้าอี้อีกแล้วครับคู่นี้
เคยเจอกันมาครั้งหนึ่งครับใช้บริการกันมาแล้วที่ลุมพุกวันนั้น ครับแก่นแก้วใช่ไหม คู่ที่6ไปมาแล้ว
มา ยก3 5 ยกนะจ๊ะ5 ยก 7,000 เพชรไรน้อยพลังทิพย์
เอา
เป็นยังไงลุงภูธรเป็นยังไง
จังหวะนี้อาจจะไม่เต้นเท่าไหร่ครับ
หรือจะเต้นกว่าเดิม
นี่จังหวะครับจังหวะที่จะชวนไปหาหน่อไม้แล้ว
นี่ลั่นพังลั่นพัง
เอ้า
โปรโมเตอร์ท่านใดสนใจติดต่อมโหรีก็เชิญนะคะ ได้ข่าวว่ามีวันที่16สี่แยกบ้านโคราชแล้วก็วันที่17หนองจอกนะ ฟ้าพองฟ้าพองจัดเต็ม23 28สุรินทร์เฮียสันติสุรินทร์นะ ชมฟรีชมฟรี
มวยชมฟรีครับชมฟรีทั้งสองครับ
ศึกวันกตัญญูใช่ วันที่23นี่ศึกวันกตัญญู
ออกอาวุธครับออกอาวุธครับ ที่จริงผู้ชายไม่ค่อยเต้นเท่าไหร่นะผู้หญิงขึ้นไปนี่เต้นเลย <laughs> มาแล้วเพชรไร่น้อยเริ่มขวางเริ่มเสียบ
โอ้เอาแย่ครับต้องแยกครับ7,000อยู่ฝั่งไหนครับอำเภอเมืองอุบลหรือว่าอำนาจเจริญครับ เอา จังหวะโจโจครับป๋าผ่องจัดให้ครับ วันนี้แฟนๆนี่แน่นครับพี่อุทิศ
เอา เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
มาให้กำลังใจท่านกำนันพงษ์พัฒน์พันกว้างนี่เยอะครับ
เยอะจริงๆวันนี้เยอะจริงๆ
ผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ ปากจ้า เหลือ4 กับ 5เอาฟังแล้วก็ฟังไล่เลียงคู่มวย แจ้งยอด ผู้ที่ได้รับทราบว่าท่านอยู่คู่ไหนคู่ไหน ต้องเตรียมไว้ให้เร็วเลย บนเวทีเป็นเพชรไร่น้อยกับพลังทิพย์ คู่ต่อไปจากกฤษกับยอดเซียนคู่9 10มินิแสนแสบกี้น้อย11เพชรภูตะวันซุปเปอร์บิ๊ก12ก้องสยามเพชรโขงเจียม13เพชรลำมูลกระเตี้ย14เพชรนิคมเพชรนำโชค15หมอเสง LM เล็ก16อันเล็ก BN แก๊ป
ตามนั้นนะครับ
ตามนั้นนะ
แล้วก็รางวัลพิเศษท่านไหนก็รีบเอามาเลยนะครับ
เราไม่ได้นับคู่มวยรวมกับคู่พิเศษคู่ พิธีการนะเรานับตามที่ทำความเข้าใจของเรา ที่ไล่เรียงไว้นะ คู่ต่อไปก็มานั่งรอแล้วลงตัวกันหรือยังคู่ต่อไปอ่ะ จากเกต ยอดเซียนลงตัวกันยัง บนเวทียกสี่ 7,000 7,000เพชรไร่น้อยแดงพลังทิพย์น้ำเงิน เอกหญิงก็ว่าได้ 5 ยก 5 ยก
โอ้เกมยกสี่ครับแหมความมันความเข้มข้นก็คงจะเกิดขึ้นครับโอ้ยไม่งั้นถึงศอกครับ
ตอนนี้ยกสี่
เอาเสียบเอาคืน
โอ้โหโอ้โห
นี่ไม่ให้จับครับทางด้านของเพชรไร่น้อย แหมจากหัวตัวเท่าครับ ไม่ห่างครับเคยเจอกันมาแล้วครับที่คำเขื่อนแก้วครับโอ้โหซ้ายมาครับเอาซ้ายเอาคืนเสียบ
เออ
เอาไม่
วันนั้นวันที่5วันนี้วันที่12
เอาตั้งกำแพง
เพชรไร่น้อย แดงพลังทิพย์น้ำเงิน
เอาให้ต่อเนื่องนะครับ
ยกสี่
นี่แตงเถาตายพี่อุทิศ
เออ
แตงเถาตายเนี่ยนะมาจากไหน
ดูมาตั้งแต่รังสิตนั่นแหละ
ถูกต้องครับ
ไปจนติดบางปะอินนั่นแหละ อาจารย์ไวยพจน์อาจารย์ไวยพจน์
โอ้สอง
ไปร้องอยู่บนสวรรค์แล้วอาจารย์ไวยพจน์
ยกสี่ครับ7,000 7,000เพชรไร่น้อยพลังทิพย์
ซ้ายโดนแค่ปลายเท้าครับเพชรไร่น้อย
ยอดเซียนมีมาเพิ่มอีก 1,000 นะครับ ยอดเซียนมีมาเพิ่มอีก 1,000 ทางด้านจักริดจะมาเพิ่มอีกนะครับ
เอารับทราบครับแต่เป๊ะ ยกสี่คู่มวยหญิง
เอา แทง ต่างคนต่างแทง เอา คู่กันแล้วไม่แคล้วกันครับ ฝั่งแดงนี่เสียอังทอภูมิจิตครับติวเข้มครับ
ตอนนี้ก็ทราบว่า
โอ้ทีมงานชุดใหญ่นะแดงเนี่ย
ท่านกำนันพงษ์วัฒน์พันกว้างนี่ติ๊บทีมงานมโหรีไปแล้วหนึ่งกลมใหญ่ๆ
โอ้
ขอบคุณนะครับ
ถือว่าสร้างสีสันให้
เสียหน่อยอีกหนึ่งกลม
ว้ายฟ้าผ่องเลยจังได๋
ฝาผ่องนิ้วทอง
เมื่อจังไดเนี่ยฟ้าผ่อง ไปนอน แถวนี้ก่อนบ่
ฝาผ่องแกไม่ดื่มงานเสร็จแกถึงดื่ม
เออ
<laughs>
โอ้ เหลืออีก หนึ่งยกนะคะสำหรับเพชรไร่น้อยกับพลังทิพย์แดงก็ทีมงานอุบลราชธานีนะคะวันนี้เสียอังเสียอ้นเสียมงคลเซานี่
น้อง นานาภัคมล
เยอะ น้ำเงินก็ทางฝั่งหัวตะพานอำนาจเจริญครูเพียรอบต.ปูเป้
ครับ
เจ๊จงทีมงานครูเพียร
น้องนานาภัคมล สาวสวยของเราวันนี้ครับสองนางครับ
ฝั่งอำนาจเจริญก็บุญคุณลานนะ18 มกราคม หรืออำนาจนะผู้ใหญ่รุดฝากมา
เอายอดเซียนมาเพิ่มอีก 1,000 นะครับ จากกริดนะครับเก็บมานะครับ 1,000 ครับ
มา 18 นี้ก็อย่าลืมรายการใหญ่งานงิ้วงานงิ้วกันนรงค์ มวยดีจัดเต็มละอาจารย์บอยโนนคูณท่านสทบอลกันนรงค์18 ธันวา
แฟนๆนี่พลาดไม่ได้เลยครับ18นี่จดไปเลยครับ
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย ยกสุดท้ายเพชรไร่น้อยพลังทิพย์ มี 7,000 นะ
หรือว่าภาค2นี่จะไม่พอครับอาจจะมีอีกภาคหรือยังไงครับ
เข้าสู่โหมดปลายยกที่5ยกสุดท้าย ไร่น้อยสอนำสิงห์แดง พลังทิพย์ สิทธิ์ภูเวียนน้ำเงิน
พลังทิพย์พลังทิพย์ บ้านเราก็มีชื่อพลังทิพย์นะ
โอ้ถือว่าเป็น ตัวเก่งเลยนะแต่ก่อนนี่เจ้าพลังทิพย์นี่
พลังทิพย์สิทธิ์ภูคมหรือว่าเทพบุตรสิทธิ์อุบล
ปัจจุบันนี้สบายเลยครับไปอยู่ญี่ปุ่นแล้วเจแปนแล้ว
ครูมวยเผยแพร่มวยไทยของเรา
แล้วก็ได้ข่าวว่ามีแฟนเป็นสาวญี่ปุ่นแล้วพี่อุทิศ
อ๋อเหรอ โอ้ เบื่อสาวไทยไปเอาสาวญี่ปุ่นแล้วเหรอ
หรือว่าเป็นลูกศิษย์ก็ไม่ทราบนะ
ยกสุดท้าย
เพราะว่าผมก็ติดตามแต่แค่ทางเฟซครับ
แสดงว่าสมภารกินไก่วัดแล้วนะ ผลอย่างเป็นทางการครับสักครู่ครับ วรกิจจันทราภรณ์อาจารย์เพียรมาลักครองครับทีเด็ดสายธนูครับใบสุดท้ายครับ เสร็จแล้วชูไปที่ เพชรไร่น้อยสอนามสิ
ยินดีด้วยยินดีด้วย
งห์ ให้กำลังใจพลังทิพย์